ศีลคือดิน สมาธิคือลำต้น ปัญญาคือดอกผล การปฏิบัติธรรมก็เหมือนการปลูกต้นไม้ ที่ต้องคอยหมั่นรดน้ำพรวนดิน ระวังรักษาต้นธรรมให้ผลิดอกออกผล ต้องคอยระวังตัวหนอน คือโลภ โกรธ หลง ไม่ให้มากัดกินต้นธรรมได้ คติธรรมคำสอนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ สวัสดีค่ะทุกคน คนสวนหนีเที่ยวมาแล้วค่ะ ทริปนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ พูดถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้ว หลายๆคนคงคิดถึงการไหว้พระเก้าวัดใช่ไหมคะ ทริปนี้เราเดินทางมาที่วัดสะแก ตั้งอยู่ที่ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สืบเนื่องจากทริปที่แล้วนะคะ ที่เราเดินทางไปกันที่ตลาดน้ำอยุธยา เดินทางอีกประมาณ 6 กิโลเมตร แล้วก็มาถึงที่วัดสะแกค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงเราก็ได้พบกับพระอาทิตย์ทรงกรด ซึ่งในวันที่เราเดินทางมานี้ก็ตรงกับวันพระพอดีเลยค่ะ วัดสะแกเป็นวัดเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา สิ่งแรกที่สะดุดตาเราก็คือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ สร้างขึ้นโดยคณะลูกศิษย์ของท่าน เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของท่าน รวมทั้งเป็นที่เก็บรวบรวมอัฐบริขาร อัฐิธาตุ และวัตถุมงคลต่างๆที่ท่านได้สร้างขึ้น รวมทั้งเป็นที่ปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์เปิดให้เข้าชมได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันที่เราเดินทางมานี้ก็ไม่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ จากพิพิธภัณฑ์แล้วก็มาต่อกันที่กุฏิหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะคะ ซึ่งที่กุฏินี้เป็นสถานที่สำคัญที่ลูกศิษย์ของท่านจะมากราบท่านค่ะ ภายในกุฏิหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนี้มีหุ่นขี้ผึ้งของท่าน รวมทั้งเครื่องอัฐบริขารที่ยังอยู่ในสภาพคงเดิม ถือได้ว่ากุฏิหลวงปู่ดู่นี้เป็นที่ให้ลูกศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาในองค์ท่านมากราบและนั่งสมาธิบริเวณกุฏินี้ค่ะ แม้ท่านจะละสังขารไปนานแล้วตั้งแต่ปี 2533 แต่กุฏิของหลวงปู่ดู่ก็ได้รับการปรับปรุงจากลูกศิษย์ของท่าน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ลูกศิษย์ที่อยู่ในยุคที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่หลวงปู่ดู่เคยอธิษฐานไว้ว่า ผู้ใดที่เคยสร้างบุญสร้างกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์เป็นลูกหลาน สร้างบุญสร้างกุศลมากับข้า แม้ในชาตินี้ไม่ได้พบสังขารธรรมของข้า แต่พอพบเห็นหลักธรรมคำสั่งสอนของข้าแล้วเกิดศรัทธา คนผู้นั้นแหละเคยสร้างบุญสร้างกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ เป็นลูกหลานของข้า ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรม ภาวนาไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าจะคอยช่วย ศรัทธาข้าจริง นับถือข้าจริง แกคิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นผู้เรียบเรียง เป็นบทสวดเพื่ออาราธนาบารมีแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ เทพ พรหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าสู่ตัว เพื่อคุ้มครอง ป้องกันภัย และเสริมโชคลาภให้แก่ผู้สวด ตั้งนะโมสามจบ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ ขออนุโมทนาบุญกับคณะผู้จัดทำหนังสือธรรมะด้วยค่ะ ถัดจากกุฏิหลวงปู่ดู่เป็นหอสวดมนต์ ซึ่งประดิษฐานพระประธานพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเครื่อง รูปหล่อหลวงปู่ทวด รูปหล่อหลวงปู่ดู่ ภาพประวัติความเป็นมาของวัดสะแก และยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ และภายในหอสวดมนต์นี้ยังเป็นสถานที่ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลของวัดด้วยค่ะ ยาสมุนไพรนะคะ ตัวนี้เป็น น้ำมันเลียงผา แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเมารถเมาเรือ น้ำมันเหลือง
แก้หวัดคัดจมูก
อ้าวอันนี้แก้หวัดคัดจมูกเมาเรือเหมือนกัน
น้ำมันมะรุม
แก้วิงเวียนศีรษะผื่นคันจากแมลงสาบกัดต่อย น้ำมันมะรุม แก้ปวดเมื่อย สูดดมวิงเวียน
วิงเวียน
คล้ายๆกัน เสลดพังพร อันนี้รู้อยู่ แมลงสาบกัดต่อย
ไฟลวก
ลวกไฟลวก
ไฟลวก ถอนพิษจากแมลง มันจะมีตัว
อันนี้อะไร น้ำมันเขียว
นี้
แก้หวัดคัดจมูก แก้ปวดเมื่อยก็ได้
น้ำมันเลย
ส่วนใหญ่แก้ปวดเมื่อยได้หมดเลย อันนี้ก็ได้นะ น้ำมันเลียงผา สี เขียว เป็นยันด้วย
ไอ้ปู
แพปลา แพปลา มีที่ให้อาหารสัตว์ อาหารปลา โอ้ ตัวใหญ่มาก พุทธพยากรณ์เกี่ยวกับพระศรีอริยเมตไตรยพบว่า พระศรีอริยเมตไตรยหรือที่นิยมเรียกว่าพระศรีอาน เป็นพระโพธิสัตว์ผู้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ 5 ปฏิบัติธรรมตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เป็นหนุ่ม เป็นสาวนี่แหละดี เพราะเมื่อแก่เฒ่าไปแล้ว จะนั่งก็โอย จะลุกก็โอย หากจะรอให้แก่เสียก่อน แล้วจึงค่อยปฏิบัติ ก็เหมือนคนที่คิดจะหัดว่ายน้ำเอาตอนที่แพใกล้จะแตก มันจะไม่ทันการ คติธรรมคำสอนของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของทริปสายบุญในวันนี้ค่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ